สวัสดีครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้พี่นี่ครับพี่น้องผมกสิพาพี่น้องไปหาเลาะยิงปลาครับพี่น้อง หลังจากที่ผมนี่ห่างหายจากวงการยิงปลานี่ประมาณสัก หลายเดือนแล้วแหละพี่น้องหลายเดือนแล้วแทบจะจำบ่ได้แล้วพี่น้อง นี่อุปกรณ์ของผมก็เหมือนเดิมครับพี่น้อง หนังสติ๊กง่ามแล้วก็การ์ดมือเป็นการ์ด ที่ใส่ยางรถ โมไซค์พี่น้องเป็นยางนอกครับพี่น้องเนาะ ยางก็เป็นยางกลมธรรมดาครับพี่น้อง ผมก็มัดแบบหนังสติ๊กบ้านๆนี่แหละพี่น้องแบบนี้ละที่ผมเคยใส่อยู่ประจำพี่น้องเนาะ วิธีการมัดก็ง่ายๆเลยพี่น้องนี่ผมก็ทำแบบนี้เลยเนาะ เดี๋ยวเบิ่งลูกดอกกันครับพี่น้องลูกดอกกับรอก ผมก็ บ่ได้ใส่มาโดนแล้วพี่น้องจักสิเป็นจั่งใดแล้ว อ่ารอกก็ อ่ารอกก็ยังโอเคอยู่เดี๋ยวผมจะปล่อยสายลองเบิ่งก่อนพี่น้อง อ่ารอกยังใส่ได้ดีครับ รอกเป็นยี่ห้อสไนเปอร์เลยพี่น้อง ส่วนสายรัดข้อมือนี่ เป็นของ ดอกคำใต้ครับพี่น้อง ดอกคำใต้ ก็งามอยู่ครับพี่น้องแบบนี้งามอยู่เนาะแต่ว่าข้อเสียของมันก็คือ มันเป็นกระดุมพี่น้องมันปรับ บางทีมันปรับบ่เข้ากับแขนเราพี่น้อง ถ้าเป็นแบบตีนตุ๊กแกน่าจะดีกว่านี้ครับพี่น้องแต่ว่า รุ่นที่เพิ่นเฮ็ดมาใหม่นี่น่าจะเป็นตีนตุ๊กแกหรือแบบน่าจะดีกว่านี้แหละพี่น้องอันนี้เป็นรุ่นเก่าแล้วพี่น้องเนาะ ก็บ่ว่ากันครับพี่น้อง สำหรับลูกดอกครับ อ่ะลูกดอกก็ขึ้นสนิมเบิดแหละพี่น้องพู้นน่ะ <laughs> บ่ได้ใช้บ่ได้หยัง นี่ครับ ลูกดอก สำหรับลูกดอกที่เป็นเงี่ยงหลังผมก็บ่ได้ใช้แล้วเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ใช้แล้ว เดี๋ยวจะใช้เป็นดอกนี้ก่อนครับพี่น้อง ส่วนท้ายมันนี่ผมจะเชื่อมเป็นแบบเอาน็อตตัวเมียครับพี่น้องเชื่อมแล้วก็เจียออกเนาะพี่น้องเนาะเป็นช่วงนี้เลยครับนี่ จะจับง่ายพี่น้องจับง่ายแฮงแล้วก็ศูนย์ถ่วงน้ำหนักมันจะได้ครับพี่น้องสำหรับลูกดอกยิงปลาเนาะพี่น้องเนาะถ้าเกิดว่าลูกน้อยลูกเบา จะยิงได้ไกลก็จริงครับพี่น้องแต่ว่าจะยิงลงน้ำลึกนี่บ่ค่อยได้ครับพี่น้องแล้วก็ที่สำคัญตรงเงี่ยงเนาะพี่น้องเนาะตรงเงี่ยงถ้าเกิดว่าเงี่ยงอ่ะอ้าขึ้นสูงๆครับพี่น้อง ถ้าปลาลอยน้ำอยู่ปลาฟูครับพี่น้องปลาลอยเห็นโตนี่จะยิงได้ดีเกาะนี่บ่มีหลุดครับพี่น้อง แต่ถ้าเกิดว่าปลาอยู่ใต้น้ำครับพี่น้อง ถ้าเงี่ยงของอ้าสูงๆนี่จะยิงบ่ได้ครับพี่น้องส่วนมากแล้วจะชะแลบน้ำแต่ถ้าเป็นเงี่ยงที่ slope แบบนี้ครับพี่น้องค่อนข้างที่จะลงน้ำได้ดีและก็ได้ลึกครับพี่น้อง ที่สำคัญครับพี่น้องน้ำหนักต้องได้นะพี่น้องเนาะน้ำหนักต้องหนักครับพี่น้องถ้าเกิดว่าลูกเบาๆนี่ส่วนมากจะแห้งบ่ค่อยถึงครับพี่น้องจะชะแลบน้ำส่วนมากครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปลุ้นไปชมกันครับพี่น้อง ว่าเราจะได้ปลาหรือบ่ได้มื้อนี้ครับพี่น้องเนาะไปกันครับ เต็มเต็ม เต็มเต็มเลยพี่น้องใกล้ๆเลย จ่อๆเลย เข้าฝั่งมาเข้าฝั่งมา บ่ยอมครับบ่ยอมบ่ยอม ไหนล่ะ ต้นคอครับ แต้มแรกครับมาแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งแต้มต่อไปพี่น้องบ้านนี้ มันบ่ค่อยมีแดดพี่น้องหาปลาบ่ค่อยเห็นครับ มันมันมันครึ้มครับพี่น้องมันครึ้ม โอ้เป็นปลาไนแหละพี่น้องมื้อนี้ เอาไปหลายบ่ได้ดอกพี่น้องเบิ่งจักรยานครับเบรกก็บ่มีพี่น้องเอ้ยมอไซค์เขาก็ลักไปแล้วครับ เดี๋ยวมันติรุ่นเต็มต่อไปกันยาวๆครับ แต้มแรกนี่แบบ เอาคนเลยพี่น้อง จะจ่อยิงเลย หาปลาบ่เห็นพี่น้องเอ้ยมันครึ้มคักมื้อนี้ เดี๋ยวไปลุ้นแต้มต่อไปกันครับ เรียบร้อยครับดังตับเลยพี่น้อง โอ้ยเสียงดังม่วนขนาดครับตับ มีสู่ครับมีสู่ บ่ทะลุเด้พี่น้อง ติดกระอยู่คือเก่าครับเพราะว่ามีเงี้ยงครับ นี่พี่น้อง อู้เสื้อใหญ่ครับ เดี๋ยวล่างล่างสู่พี่น้องเบิ่งก่อน ที่พี่น้องเห็นอยู่ข้างหน้าน้ำกันนี่ครับพี่น้องก็จะเป็น นาข้าวของคนเกาหลีใต้ครับพี่น้อง นาข้าวของเพิ่นนี่ ถึงจะมีน้อยๆพี่น้องเนาะคนหนึ่งก็น่าบ่จะเกิน ห้าไร่สิบไร่สี่ห้าไร่ประมาณนี้แหละพี่น้อง น้อยๆครับพี่น้องเพิ่นก็จะใส่รถดำเบิดครับพี่น้องบ่มีดอกว่าแบบเอาคนดำนี่ น้อยครับพี่น้องน้อย ตั้งแต่ผมมาอยู่เกาหลีเก้าปีสิบปีนี่ผมเห็นเทื่อเดียวครับพี่น้องที่เพิ่นใส่คนดำพี่น้องก็ดำเองเพิ่นแหละครับพี่น้องเป็นแต่เป็น ให้นาแบบน้อยๆน้อยๆครับ ที่รถบ่สามารถลงได้เพิ่นก็ดำเอาครับพี่น้อง งามครับพี่น้องนาเพิ่น บ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวเนาะพี่น้องเนาะมีข้าวมีปูมีปลามีหอยบ้านนี่พี่น้อง หอยเซอหอยเซอหรอกหอยเซอรี่บ่มีครับ ปูก็บ่มีพี่น้องแล้วก็ปลานี่ก็จะบ่มีในไหนาเนาะพี่น้องเนาะ ปกติบ้านเฮานี่น้ำแจไหนาเนาะพี่น้องปลาขอนปลาหยังนี่จะหลาย แต่บ้านนี่บ่มีครับบ่มีจักตัวเลยพี่น้อง มาแรกๆผมก็คิดว่าจะมีปลาเบินคือบ้านเฮาครับพี่น้อง ปลาขึ้นน้ำให้นาน้ำหยังเนาะเวลาฝนตก ผมลองมาหาเบิ่งเทื่อนึง บ่ บ่มีจักตัวครับพี่น้องปลาโอ้ยแต่ว่าปลาจะจะอยู่ตามคลองตาม หนองตามแอ่งน้ำครับพี่น้องตามเขื่อนตามหยังจะหลายครับพี่น้องหลายแฮง แต่ว่าตามให้นาตามหยังนี่สิบ่มีครับพี่น้อง ปลาจะบ่ขึ้นเลยครับ พูดเลยพี่น้องไม้เฮาก็จะเป็นหุ่นกองเฟืองไกลๆพุ่นพี่น้องกองหญ้าที่ไอ้เพิ่นแลบไว้ครับพี่น้องขาวๆพุ่นเนาะไกลๆพุ่นล่ะครับผม ผมก็ปั่นจักรยานมาพี่น้องหลายโลแล้วล่ะ เพิ่งจะได้ปลาในสองตัวครับพี่น้อง บ่รู้ว่าจะมีปลาหรือบ่มีมื้อนี้ปลาจะขึ้นหลายหรือบ่ขึ้นก็บ่รู้ครับพี่น้องเพราะว่า บรรยากาศก็คือนี่แหละพี่น้องครึมๆมันบ่เห็นตัวปลาครับพี่น้อง ถ้าบรรยากาศแดดแบบแดดแจ่มๆร้อนๆนี่พี่น้องปลาช่อนปลาอย่างนี้ มันสิลอยตัวครับพี่น้องปลาจะขึ้นจะ เห็นครับพี่น้องถึงบ่ขึ้นเฮาก็จะเห็นปลาอยู่ในน้ำเฮาสามารถยิงได้ครับพี่น้องแต่ขุ่นๆคือนี่ น้ำแบบ ครึมๆแต่ครึมๆคือนี่ครับพี่น้องน้ำเฮาเหลียวลงไปเฮาจะบ่เห็นพี่น้องมันจะดำเบิดเนาะ จะเห็นตัวปลานี่ยากพี่น้องยากแฮง นอกจากเข้าไปใกล้ๆอีหลีค่อยเห็นครับพี่น้อง อ่ะมาลุ้นมาชมนำกันเลยครับพี่น้อง โอ้เมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว น่าจะเข้าหัวครับพี่น้องตัวนี้ โอ้เข้าใต้คางครับ เข้าใต้คางครับพี่น้องเต็มเลย เข้าช่วงนี้ครับ โอ้เรียบร้อยครับ อู้ อู้บ่แม่นน้อยๆพี่น้องเต็ม โอ้ ทะลุครับ เดี๋ยวขึ้นก่อนพี่น้อง ปักต้นคอพี่น้อง เอาหลุด เอาหลุดครับหลุดเสย ซ้ำมีซ้ำ ป้อพี่น้อง นัดแรกถือกตัวนี้ครับตัวมันถือกแก้มพี่น้องแต่พ้นบ่ค่อยเข้าปานใด นี่ ถือกเลิกๆเลยครับนี่ มันก็เลยหลุด เรียบร้อยครับพี่น้อง โอ้ตายคาที่เลย น่าจะเข้าต้นคอครับพี่น้องตัวนี้ นี่บ่ดิ้นเลยครับ อ๋อบ่ดิ้นเลยพี่น้อง นี่ ต้นคออีหลีครับ ถือกระดูกครับพี่น้อง เรียบร้อยเลย จุดตายเลยพี่น้องเอ้ย จุดนี้ เรียบร้อยเลยพี่น้อง ครับพี่น้องเฮาก็มาฮอดฟาร์มแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็ หารออีกกับมุ้ยปลาพี่น้องผมก็เลยกลับเลย กลับได้มา สี่ตัวห้าตัวพี่น้อง ห้าตัวได้ที่แรกได้หกตัวผมก็ให้คนเกาหลีไปตัวหนึ่งครับพี่น้อง เพิ่นก็ขอเอาเนาะ แต่ว่าเป็นตัวน้อยแหละพี่น้องเพิ่นขอตัวน้อยเพิ่นบอกตัวใหญ่ผมก็เลยให้ตัวน้อยเพิ่นไป ก็นี่แหละพี่น้อง เหลืออยู่ห้าตัวมีตัวใหญ่พี่น้อง นี่ ก็สิได้ปิ้งพี่น้องปิ้งกับลาบเท่านั้นแหละ ก็ หนังสติ๊กผมกัดนี่แหละพี่น้อง เจ้าเก่าเจ้าเดิม ลูกดอกกะผมใส่ดอกเดียวพี่น้องใส่แค่ดอกนี้มื้อนี้บ่ได้เปลี่ยนดอกอื่นเลยครับ นี่พี่น้องเห็นนำกันอยู่เนาะ ทรงนี่แหละพี่น้อง มาพี่น้องผมก็จะไปพักผ่อนแล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ก็ขอลาไปก่อนพี่น้องเนาะอย่าลืมกดติดตามกันครับพี่น้องทางช่องอีสานอินโคเรียคลิปหน้าคลิปหน้ามาพบกันอีกครับพี่น้อง ก็คลิปหน้าก็บ่รู้ว่าจะไปหาปลาหยังเลยพี่น้องน่าจะเป็นปลาในที่เก่าแหละพี่น้องเนาะ ก็บ่รู้ว่ามื้อใดสิได้ไปพี่น้องเพราะว่า คนงานอยู่ฟาร์มก็บ่มีพี่น้อง สำหรับพี่น้องที่อยู่เกาหลีใต้เนาะพี่น้องเนาะท่านใดสนใจอยากมาเฮ็ดงานฟาร์มหมูนำกันก็ทักกันเข้ามาครับพี่น้องทักกันเข้ามาทางเฟซเด้อพี่น้องเด้อ ก็รับคนคือเก่าครับก็สตาร์ทกันที่สองล้านห้าแสนวอนครับพี่น้อง ก็อย่าลืมทักกันเข้ามาครับพี่น้องถ้าพี่น้องท่านใดว่างงานหรือว่าอยากเปลี่ยนงานครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้พี่นี่ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ